เอาไปนอน
ชบาบอกว่ามันนอนไม่ได้
บันไดมันเล็กเหรอลูก จะนอนยังไง เอานอนเลยนะ ขึ้นมานอนเร็ว นอนยังไงวะ เอาเอาเอาขั้นนี้แหละเนาะ นอนซะนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ตกลงได้ขั้นนี้นะ นอนไม่ได้อะ
น่าสงสารบาจัง